สวัสดีครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับมาทำคลิปประกอบการขายนะครับเป็นขลุ่ยไม้นะครับขลุ่ยไม้มะริดแดงนะครับเลี่ยมหัวท้ายด้วยไม้พญางิ้วดำนะครับ นี่ครับ ไม้มะริดแดงลายสวยมากเลยน้ำหนักดีนะครับเป็นไม้ที่มีน้ำหนักนะครับคีย์ G ครับลองฟังเสียงดูนะครับ นะครับเสียงควงได้แค่โดนะครับเลไม่ได้ นะครับเล เสียงควงจะ ต่ำไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เป่าเพลงไม่มีปัญหานะครับปกตินะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ แค่เสียงเรนะครับเสียงเรควงนะครับ นะครับที่มันไม่ตรงนะครับแต่อย่างอื่นตรงเป่าได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับเป็นขลุ่ยไม้คีจี ไม้มะริดแดงเลี่ยมหัวท้ายด้วยไม้พญางิ้วดำนะครับราคาประหยัดนะครับสวัสดีครับ